ฟันปลอมที่ใส่เคี้ยวข้าวได้คือฟันปลอมทุกแบบเลยค่ะ ยกเว้นฟันปลอมที่อยู่ในรีเทนเนอร์แบบนี้ ว่าจะเป็นรีเทนเนอร์ที่เป็นอะคริลิกแบบนี้ หรือว่ารีเทนเนอร์โลหะที่ใส่ chain ได้ใส่ O-ring ได้ที่ตอนนี้กำลังฮิตนะ ทุกอันอะที่เป็นชื่อว่ารีเทนเนอร์แล้วมีฟันปลอมอะค่ะ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเคี้ยวข้าวนะ จะมีหลายที่ที่เขาบอกว่าเคี้ยวข้าวได้ มันแค่แข็งแรงเฉยๆค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเคี้ยวข้าวนะส่วนตัวที่สามารถใส่เคี้ยวข้าวได้ มีไหมมีค่ะทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นฟันปลอมแบบนี้ ฐานอะคริลิกแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบอันเล็กตัว Valplast Valplast คือฐานนิ่มก็จะอันเล็กหน่อย อันนี้ ก็สามารถใส่เคี้ยวข้าวได้ แบบถอดใส่ฐานพลาสติกก็จะมีสองแบบนี้นะคะ ตอนนี้ ส่วนแบบถอดใส่แต่เป็นฐานโลหะแบบนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ฟันหายไปหลายซี่นะคะ สามารถรับแรงได้ดี จะแข็งแรงกว่าแบบที่เป็นตัวอะคริลิกล้วนอ่ะทีนี้ตัวถอดได้ก็จะหมดแล้ว อีกอันนึงที่เป็นแบบติดแน่นก็จะเป็นตัวรากเทียมตัวนี้นะคะ คือเราจะฝังรากเข้าไปในกระดูกแบบนี้ ข้างบนก็คือมาใส่เป็นครอบ อันนี้ใช้เวลาทำประมาณสามเดือน อันนี้ก็คือจะเหมือนฟันจริงที่สุด ไม่ต้องถอดใส่นะคะ กับติดแน่นที่ไม่ต้องถอดอีกอันหนึ่งก็คือสะพานฟันนะคะ ครอบฟันสาม unit แบบนี้ หน้าตาเวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเนี้ยข้างบนมีฟันสามซี่ แต่รากฟันมีแค่ข้างหน้าข้างหลัง ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวฟันที่เราเติมเข้าไปแต่ข้างล่างไม่มีรากนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นตัวครอบติดกันสามซี่แบบนี้ แต่ละอันมันเหมาะไม่เหมือนกัน แนะนำมาปรึกษาที่คลินิกดีกว่านะคะ ว่าใช้แบบไหนดีเนาะ ฟันปลอมที่เคี้ยวข้าวได้ก็มีประมาณนี้ค่ะ สงสัยอะไรสอบถามกันมาได้เหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ